ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตนะในช่วงของมมร.คู่ไทยรายการนี้ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาของประเทศไทยนะฮะ วันนี้ทางรายการได้รับเมตตาเป็นอย่างสูงนะฮะจากผู้บริหารสูงสุดของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยของเราพระเดชพระคุณ ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและเป็นพระราชาคณะนะฮะพระสังฆาธิการผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพระเดชพระคุณพร้อมๆกันฮะพระเดชพระคุณพระราชปฏิภาณโกศลผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ถวายความเคารพครับพระเดชพระคุณครับ
ครับผม ก็ถวายความเคารพพระเถรานุเถระ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็ในวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีอีกวาระหนึ่งที่เรามาพบกันครับ
พระคุณครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากสถานที่ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทราบว่าเป็นวัดประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งพระองค์เป็นผู้สถาปนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมาพระคุณครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันการผลิต บุคลากรทางพระพุทธศาสนา ตามแนวนโยบายของทางมหาวิทยาลัย เราผลิตอะไรอย่างไรออกมาบ้างครับผม
คือในหลัก ของมหาวิทยาลัยที่เรามี สุภาษิตซึ่งเป็นพุทธศาสนาสุภาษิต ที่ว่าวิชาจรณะสัมปันโนโสเสโถเทวมนุสเส ความเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ดังนั้นหลักหรือ keyword หรือคำพุทธพจน์นี้ถือว่าเป็นหลักใหญ่ที่เราจะ ได้ดำเนินงานของมหาวิทยาลัยตามแนวทาง แห่งพระพุทธศาสนา ถือว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยทางพระพุทธศาสนา ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงวาง ว่าเป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้าพระพุทธศาสนา และก็เป็นที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยครับ
การผลิตบัณฑิตของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเราได้ผลิตบัณฑิตซึ่งได้ไปรับใช้สังคมมีประเภทอะไรอย่างไรบ้างครับ
คืออย่างที่ท่านพระครูท่านได้ปรารภไปว่าทางมหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ทุกๆคนทุกๆท่านสามารถที่เข้ามาศึกษาได้ไม่เฉพาะแต่พระภิกษุสามเณรเท่านั้น ยังรวมไปถึงฆราวาสที่สามารถศึกษาได้ ซึ่งเราก็มีการศึกษาทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทถึงปริญญาเอกที่สามารถศึกษาได้ เพราะเรามีทั้ง5คณะ ทั้งศาสนาปรัชญาทั้งศึกษาศาสตร์ทั้งมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์และก็บัณฑิตวิทยาลัย ดังนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถือว่าเป็นการผลิตบัณฑิต ที่มาสนองงานของคณะสงฆ์ สองการสงฆ์และสามารถที่จะเป็นการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาในรูปแบบต่างๆซึ่งทุก ช่วงชั้นแห่งวัย ที่จะต้องเข้ามาศึกษาได้ค้นคว้าได้ พร้อมที่จะนำหลักธรรมะคำสั่งสอนนั้นๆนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือการดำเนินชีวิต ในตัวเองและก็ในองค์กรได้
เพื่อนคุณครับ บัณฑิตของเราเนี่ยหลังจากจบแล้วบางคนก็อาจจะเป็นคำถามบ่อยๆสำหรับคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาอาจจะถามว่าเอ๊ะจบมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นศาสนาและปรัชญาเรื่องของศึกษาศาสตร์สังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์นะฮะหรือว่า บัณฑิตวิทยาลัยทั้งปริญญาโทปริญญาเอกจบแล้วศักดิ์และสิทธิ์หรือว่าการ ในใบปริญญาเนี่ยกับมหาวิทยาลัยอื่นๆเป็นอย่างไรครับ
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มีศักดิ์และสิทธิ์ทุกประการ
เท่ากัน
เหมือนเท่ากันเหมือนกันทุกประการ แต่ว่าเรามีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาซึ่งมีหน่วยกิตในเรื่องของพระพุทธศาสนา จะอยู่ในเนื้อหาในหลายวิชานั้น30หน่วยกิต ที่เราจะต้องดำเนินการในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมที่เป็นแบบอย่าง ครับ
หลายท่านหลายคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมาเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยแล้ว จะมีโอกาสทางการศึกษาในชีวิตอย่างไรบ้างขอการฮะอย่างในที่อื่นๆเนี่ยเขาจะมีทุนการศึกษามี การสนับสนุนจากทางมหาวิทยาลัยทราบว่าพระเดชพระคุณดำริ เรื่องทุนการศึกษาตรงนี้ไปด้วยขอทราบรายละเอียดนะพระคุณครับ
ขอ ถวายความนับถือและก็เจริญพรกับ ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพุทธศาสนา ดังที่เราได้ทราบคือเราเปิดโอกาสให้การศึกษากับภิกษุสามเณรและก็ฆราวาสทั้งหลายที่เข้ามาศึกษา แต่ว่าพื้นฐานต้องว่าพื้นฐาน ของนักศึกษาเราที่เป็นพระภิกษุสามเณรก็ดีทั้งญาติโยมทั้งหลายนักศึกษาทั้งหลายที่เข้ามาเรียนก็ดี ถือว่าเป็นพื้นฐาน ที่เราจะต้องช่วยกันสนับสนุนเรื่องทุนการศึกษาเป็นอย่างมาก ยิ่งพระเรา ถือว่ามาจากต่างจังหวัดที่เข้ามาศึกษา ทางมหาวิทยาลัยหรือผู้บริหารซึ่งมีเจ้าพระคุณสมเด็จองค์อุปนายกสภามหาวิทยาลัยคือสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และก็ผู้บริหารมหาวิทยาลัยแม้แต่สภามหาวิทยาลัย ก็ปรารภเรื่องนี้ว่า ในเรื่องของพระพุทธศาสนา แม้จะเป็นด้านภาษาอังกฤษที่จะต้องดำเนินใช้ในการเผยแผ่พุทธศาสนาต้องให้เกิดขึ้น ดังนั้นจึงปรารภเรื่องทุนการศึกษา เราควรที่จะพัฒนาศักยภาพให้เต็มรูปแบบ คือให้สอบคัดแข่งขันแล้วก็เข้ามาสู่มหาวิทยาลัย โดยที่เราจะให้ทุนทั้งหมด ทั้งระดับ4 ปีที่เป็นญาตรี ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับพระภิกษุสามเณรที่จะเข้ามาศึกษา เพราะว่าเรา ยอมรับพื้นฐานว่าพระภิกษุเราเนี่ย เวลาเราจะมาศึกษาเราไม่มีโอกาสศึกษา เราเรียนม.1 ถึงม.6 ได้จริงอยู่แต่การที่จะเข้ามาสู่ระดับอุดมศึกษานี้เราไม่มีทุน ดังนั้นจึงจำเป็นที่ผู้บริหารมหาวิทยาลัยให้การสนับสนุนก็เจริญพรตามกำลังศรัทธา ที่จะ สมทบทุนในเรื่องทุนสมเด็จพระสังฆราชเจ้าวาสนมหาเถระ ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชท่านทรงประทานในนามของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ วาสนมหาเถระ ซึ่งเป็นเสด็จพระอุปัชฌาย์ของพระองค์ท่าน ก็โดยนามนี้ถือว่าเป็นมงคลยิ่งสำหรับพระเณรที่จะได้รับทุน ญาติโยมทั้งหลายถ้าปรารถนาที่จะสมทบทุนนั้นคงจะติดต่อทางมหาวิทยาลัยได้ตลอดเวลา
วันนี้ก็ ต้องเป็นบุญอย่างมากนะครับที่พระเดชคุณได้นำข่าวมงคลตรงนี้มาต้องขอกราบขอบคุณพระเดชพระคุณมากครับท่านญาติโยมสาธุชนนะวันนี้ท่านทั้งหลายได้รับฟังข้อมูลข่าวสารที่เป็นมงคลนะเราอาจจะเคยสร้างพระพุทธรูปสร้างถาวรวัตถุ ต่างๆมามากแล้วในพระพุทธศาสนาวันนี้พระเดชพระคุณอธิการบดีท่านเชิญชวนท่านทั้งหลายได้สร้างพระที่มีความรู้มีชีวิตเป็นๆเนี่ยนะฮะจะได้ สร้างสรรค์สิ่งดีงามในพุทธศาสนาต่อไปถ้าท่านเห็นด้วยนะฮะท่านอนุโมทนาก็ขอเชิญร่วมได้นะฮะที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะฮะก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณครับแล้วก็ขอ อนุโมทนาท่านญาติโยมสาธุชนไว้อีกครั้งหนึ่งนะขอความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแด่ท่านผู้ชมรายการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร